ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าทัทธมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ท่านผู้มีบุญท่านนี้ ยึดหลักอย่างนี้เสมอเลย เพราะว่า พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรคุณธาดาทำเป็นตัวอย่าง ให้เป็นหลัก เจ้าภาพในวันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน ยึดหลักในการให้ มาอยู่ที่ นครหลวงเทคโนโลยีแล้ว กินข้าวที่นี่ ไปหาซื้ออาหารทุกอย่าง ให้ครอบครัวตรงต่อกิจเป็นคนปรุง แล้วก็มอบให้กับ พนักงานทุกท่านว่างมากินว่างมากินว่างมากิน ยึดหลักในการให้อย่างนี้ ใครอยู่ที่นครหลวงเทคโนโลยีไม่อยากไปไหน มีความสุข เจ้านายเป็นกันเอง ห่วงใยรักใคร่จริงใจ วันนี้ นครหลวงเทคโนโลยี โดยคุณวิโรจน์ตรงตกิจ เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือคล้ายก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น คล้ายๆลักษณะของมันแต่ใส่กะทิเข้าไป ใส่เลือดเข้าไปหน่อย มีลักษณะดังกล่าวแล้วถ้วยเล็กๆไม่ใหญ่นัก พออิ่ม พออร่อย พอยังอัตภาพให้เป็นไป วันนี้คุณสมใจเทศทอง นำแตงโมมาร่วมด้วย ต้องขออนุโมทนาสาธุ ขอให้ขายดี ธุรกิจบะจ่าง ไม่ว่าจะเป็นของ กับข้าวต่างๆเกี๊ยวก็ดีขอให้ขายดีตลอด เป็นแม่ครัวหัวป่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง พร้อมทั้งคุณวิโรจน์ตรงต่อกิจ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตสมิงรัตนัตมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ